แป๊บแป๊บ พูดใหม่ได้ไหม <laughs>
กบรุดนะครับนี่นะครับกบรุดนะครับไปแล้วไปแล้ว ถ่ายน้ำหน่อยถ่ายน้ำหน่อย โอ้ยซูมได้ไหมนะไม่ใหญ่แต่มันนะครับ โอ้ยกบรุดนะครับ มีวางขายตามแผงผักทั่วไปนะครับกบรุด
เฮ้ยร้านอุปกรณ์ตกปลา
โอ้ยกบรุดกบรุดนะครับจะหลุดแล้วนะครับจะหลุดแล้วนะครับกบรุดนะครับ
แล้ว จะหลุดแล้ว
ถ้าหลุดก็ถือว่าดวงดวงมากไปนะครับ
เสียวดีดหน้าเหรอ
เอาทุกท่านยืนทำอะไรครับไม่ลงไปหนีหมดแล้วครับ
เอามานี่พี่ครับ
ไปแล้วครับพี่น้องเห็นลูกถืออยู่
เฮ้ยนี่นี่เหี้ยดิตีหัวแม่งเลย ขนาดนึก
ยืนมองกันเฉยเห็นลูกปลาเราไม่ไปหนีบ
ได้มัน
โอ้ยได้เก็บด้วยนะครับนี่นะครับ
ไหนครับ
นี่ครับดูสภาพ
ขอดูโลโก้เขาหน่อย
ดูสภาพนะครับ
ว่าเหยื่อเขาไม่ดีนะอย่าไปซื้อใช้นะ
ใช่ซื้อมาแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ ซื้อมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ไอเรา